สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพบกับสาวดอยนาแก่คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวดอยสิพามากินข้าวต้มเนาะค่ะขึ้นฮอดสมัยเฮาน้อยๆนะคะเป็นข้าวต้มโบราณเนาะค่ะนี่มีเป็นข้าวต้ม มัดนะคะมีข้าวต้มมัดเนาะค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็บ้านสาวดอยสิเอิ้นข้าวต้มหมูเด้อค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆนำกันมาเด้อค่ะข้าวเหนียวนุ่มๆเนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้เป็นข้าวเหนียวดำเนาะค่ะนี่ ส่วนอันนี้เป็น ข้าวเหนียวขาวเนาะค่ะ ข้าวเหนียวขาวเนาะค่ะ มันเด้อค่ะแซ่บๆนำกันอันนี้ข้าวต้มหมูค่ะ ข้าวต้มหมูอันนี้เอิ้นข้าวต้มหมูเนาะค่ะแซ่บๆ ข้าวเหนียวนุ่มค่ะ จะต้องเป็นข้าวเหนียวนุ่มๆอ่อนๆนะคะ ได้อรรถรสเด้อค่ะ เนาะได้กลิ่นหอมของใบตองพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวอ่อนๆแต่ว่าหม้องอื่นจะเอิ้นว่าหยังแต่ว่าบ้านสาวดอยเอิ้นข้าวต้มหมูค่ะจะเอาข้าวเหนียวนำมาห่อเนาะค่ะใส่นี่ค่ะใส่ถั่วเหลืองแล้วก็ ใส่หมูเนาะค่ะ ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็ไปต้มนะคะให้มันสุก มีใส่หวานกับใส่เค็มด้วยค่ะ ถ้าไผมักใส่หวานก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะคะถ้าไผมักใส่เค็มก็บ่ใส่นะคะใส่เกลือแทนนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้มมัดธรรมดาเด้อค่ะบ่ใส่หยังค่ะเอาข้าวเนี่ยค่ะใส่ถั่วใส่กับกล้วยค่ะก็ไปนึ่งเนาะค่ะต้มคือกันค่ะ วิธีการห่อของฉันเนาะค่ะ อันนี้เป็นสีขาวค่ะขาวๆนี่ค่ะใส่กล้วย ใส่ถั่วนำ หอมคนละแบบ แต่ละอย่างต้องมีสูตรเด้อค่ะ เฮ็ดแบบใดให้มันแซ่บขึ้นอยู่ที่อิหยังคะ ข้าวค่ะ ข้าวเหนียวใหม่ สำคัญใบตอง มันจะให้หอม อันสุดท้ายวิธีการมัดเด้อค่ะนี่ เพราะว่าต้องเอาข้าวไปต้มใส่น้ำ มัดแบบใดห่อแบบใดบ่ให้น้ำเข้าเนาะค่ะ อาหารทุกอย่างมีสูตรของมันเนาะค่ะ บ่คือข้าวต้มผัดเด้อค่ะ ข้าวต้มผัดนี่ไปผัดๆ แล้วก็เอาไปนึ่งเนาะค่ะ แต่ตัวนี้ต้องไปต้มใส่น้ำ มัดๆ แล้วก็ไปต้มใส่น้ำ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องมัดให้เก่ง มัดให้ได้บ่ให้น้ำเข้า มัดให้แน่นๆ <laughs> แซ่บ ดอยกินไปห้าอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อิ่ม <laughs> จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกมาโดยตลอดเนาะค่ะ มื้อนี้พอแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป สำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ